เวลาเรามีความทุกข์ใจ เรามักจะโทษ สิ่งภายนอก หรือว่าโทษ เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับเรา ว่าเป็นตัวการ ทำให้ทุกข์ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็มักจะ มองข้าม ตัวการหรือ สมุทัยนะ แห่งความทุกข์ที่สำคัญเนี่ย ก็คือใจของเรา หรือ พูดถึงคือการวางใจรวมทั้งความรู้สึกนึกคิด และสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือ ความอยากความคาดหวัง ในใจเราเอง นี่เป็นตัวการที่ ผู้คนมักจะมองข้ามตัวการแห่งความทุกข์ ที่จริงอย่าว่าแต่มีเหตุการณ์ ไม่ดีเกิดขึ้นกับเรา เช่นความสูญเสียเลยนะ แม้ทั้งเวลาเราได้เนี่ย ได้โชคได้ลาภ แต่เราอาจจะทุกข์ก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าเราปรารถนาหรือคาดหวัง อยากได้มากกว่านี้ อยากได้มาก แต่ว่า ได้มาน้อย ก็ยอมทุกข์นะ แต่ทั้งที่ ใครๆก็อยากจะได้ แต่พอได้มาแล้วก็ยังทุกข์ เพราะ คาดหวังมากแต่ว่า ได้น้อย ที่จริง น้อยหรือมากเนี่ยมันก็อยู่ที่ความคาดหวังนั่นแหละ สิบเนี่ยนะ สิบบาทเนี่ย มันมากนะ ถ้าคาดหวัง ห้าบาท แต่ร้อยล้านเนี่ย ก็อาจจะกลายเป็นน้อยได้นะถ้าคาดหวัง สองร้อยล้านห้าร้อยล้าน น้อยหรือมากเนี่ยจริงๆแล้วก็อยู่ที่ความคาดหวังหรือความต้องการความปรารถนา ได้มาก ได้คาดหวังมากแต่ได้น้อยมันก็ทุกข์ มี อาสาสมัครคนหนึ่งนะแกทำหน้าที่รับ คุยโทรศัพท์สายด่วน เมื่อหลายปีก่อน เกือบสิบปีมาแล้ว คนที่มีความทุกข์ กลุ้มใจ บางคนก็คิดอยากจะฆ่าตัวตาย พอได้มีโอกาส ได้โทรศัพท์พูดคุยระบาย กับ คนแปลกหน้าทางฮอตไลน์ รู้สึกดีขึ้น ก็มีอาสาสมัครคนหนึ่งเล่าว่าเนี่ย มีคืนหนึ่งนะ มีคน โทรศัพท์สายด่วนมาจะเครียดมาก ฟังดูก็รู้ว่าเป็นนักธุรกิจใหญ่ แต่ไม่รู้ชื่อนะเพราะว่า ปกติการ พูดโทรศัพท์สายด่วนนี่เขา ให้ทั้งฝ่าย ต้นสายปลายสายนี่เป็นนิรนาม ปลายสายจะเป็นนักธุรกิจใหญ่เนี่ย เครียดมากนะเพราะว่า ธุรกิจนะที่รับผิดชอบเนี่ย มันแย่ มันล้มเหลว ถามไปถามมาก็ปรากฏว่าไม่ใช่ว่าขาดทุนนะ กำไร แต่ว่ากำไรมันน้อย น้อยนี่เท่าไหร่นะ ห้าพันล้าน ที่เครียดเพราะว่า ปีก่อนเนี่ยมันได้หมื่นล้าน ปีก่อนได้หมื่นล้านแต่ปีนี้ได้ห้าพันล้านก็คือ ความล้มเหลวครั้งใหญ่ เครียดจนจะฆ่าตัวตาย ห้าพันล้านนี่มันไม่น้อยเลยนะ แต่พอคาดหวังหมื่นล้านสองหมื่นล้านเนี่ย มันกลายเป็นตัวเลขที่ ไม่น่าพอใจ แสดงถึงความล้มเหลว นี่ขนาดไม่ได้ขาดทุนนะ ความคาดหวังคนเราเนี่ยมัน มันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะข้อดีมันทำให้เราเกิดความเพียรพยายาม เกิดความหวัง แต่ข้อเสียคือมันอาจจะเป็นตัวการ สร้างทุกข์ให้กับเราได้ แม้ว่าเราจะเจอสิ่งดีๆก็ตาม อาหารอร่อย แต่ถ้าคาดหวังว่ามันควรจะอร่อยกว่านี้ พอกินเข้าไปก็ไม่พอใจ ไม่ใช่เพราะไม่อร่อยนะแต่เพราะว่าคาดหวังว่ามันควรจะอร่อยกว่านี้อาจจะเป็นเพราะว่า มันราคาแพงอาจจะเป็นเพราะว่า เป็นร้านหรูโฆษณา สร้างความคาดหวังว่ามันต้องอร่อยอร่อยมากๆ พอคาดหวังสูงแต่ว่า เจอความอร่อยที่ มันต่ำกว่าความคาดหวังก็ ก็ทุกข์เท่านั้นเองเกิดความไม่พอใจ ไอ้ความอยากความปรารถนานี่มันเป็นเหตุแห่งทุกข์อันหนึ่งนะ พระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้เราก็สวดมาทุกเช้าปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั่นก็เป็นทุกข์ ที่จริง ไม่ใช่ไม่ได้เลยนะได้ แต่ได้น้อยกว่าความคาดหวัง หรือได้ไม่สมอยากมันก็ทุกข์ แล้วก็ไปโทษว่าได้น้อยได้น้อย แต่ว่าลืมมองไปว่ามันเป็นเพราะความอยากของเราหรือเปล่าเป็นเพราะความปรารถนาของเราหรือเปล่า ยิ่งขนาดได้นะยังทุกข์เลย ถ้าไม่ได้หรือเสียเนี่ยมันยิ่งทุกข์เข้าไปใหญ่ แต่ถ้าสืบสาวจริงก็ทุกข์เพราะความอยากนั่นแหละอยากจะได้แต่ไม่ได้ อยากจะได้แต่ว่าเสีย มันก็ยิ่งทุกข์เลย เพราะขนาดได้มาแต่ ได้น้อยกว่าที่คาดหวังยังทุกข์เลย แล้วภาษาอะไรก็ว่า ไม่ได้นะ กลายเป็นเสีย แล้วมันไม่ใช่เฉพาะ ความคาดหวังในทางโลกโลกนะ หรือว่าความคาดหวังที่เกิดจาก การกินการดื่มการเที่ยว หรือการทำมาหาเงิน แม้กระทั่งเวลาเราทำความดีเนี่ย ถ้าเราคาดหวัง ผลจากความดี มากเกินไป มันก็จะผลอาจจะส่งผลย้อนสะท้อนกลับนะมาสร้างความทุกข์ให้กับเราก็ได้ ถ้าทำดีเนี่ยย่อมได้ดีนะ แต่ว่า ไอ้ดีที่ได้กลับมาถ้ามันไม่ตรงความคาดหวัง มันก็อาจจะกลายเป็นความผิดหวังและเกิดความทุกข์ขึ้นมาได้ กับดักของการทำความดีการทำบุญทำกุศลนั่นคือการ สร้าง ความหวัง หรือมีความคาดหวัง เกินเลยจากความเป็นจริงไป อย่างบางคนเนี่ย ขยันทำบุญนะขยันให้ทาน แต่ว่า ทุกข์เพราะว่า ทำเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ ไม่ถูกลอตเตอรี่สักที ผิดหวัง ทำบุญมา เป็นปีๆสิบปีแล้วยังไม่เคยถูกลอตเตอรี่เลย เกิดความทุกข์นะ ไม่ใช่ทุกข์เพราะว่า เจอเหตุร้าย แต่ทุกข์เพราะว่า มันไม่ถูกลอตเตอรี่สักที เพราะอะไรเพราะคาดหวังว่าเนี่ย ถ้าทำบุญ มากๆทำบุญบ่อยๆทำบุญเรื่อยๆนะจะมีโชคมีลาภ พอโชคลาภไม่มาสักที ก็ผิดหวังเสียใจ ที่จริงโชคลาภจะมานะแต่ไม่มาใน ในรูปที่ตัวเองคาดหวัง คือไม่ได้มาในลักษณะการถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง แต่มันมาในลักษณะอื่นแต่ว่า มองไม่เห็นเพราะจ้อง มองแต่ว่าจะถูกลอตเตอรี่เมื่อไหร่ เพราะคาดหวังแต่เพียงเท่านั้น บางคนเนี่ยถึงก็บอกเนี่ยไม่ไม่ทำบุญละ ทำเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่เคยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสักที ไม่ใช่ว่ารางวัลที่หนึ่งเลยนะ รางวัลที่สองสามสี่ห้าก็ไม่เคยถูกผิดหวัง เลยเลิกทำบุญ บางรายนี่พอ เกิดเหตุร้ายขึ้นมาเนี่ย เกิดความคับแค้น ว่าทำไมทำดีไม่ได้ดี อย่างเมื่อ สามสิบสี่สิบ ปีก่อนนะหรือห้าสิบปีก่อนนี่ มีไฟไหม้ใหญ่นะที่สุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์เนี่ย ก็มีบ้านเรือนหลายร้อยหลังคา นะถูกไฟไหม้วายวอด คนนับพันครอบครัว นะต้องสูญเสียทรัพย์สินมากมาย ก็มีโยมคนหนึ่งมาพูดเข้าหูหลวงปู่ดูลนะ หลวงปู่ดูลนี่วัดท่านก็อยู่วัดบุรพารามเนี่ยกลางเมืองสุรินทร์ พูดทำนองตัดพ้อนะว่าเนี่ย บ้านเขาตั้งแต่ปู่ย่าตายายก็ทำบุญ พ่อแม่เขาก็ทำบุญ สร้างวัดสร้างโบสถ์ สร้างวิหารตัวเขาเอง ก็ทำบุญ เป็นเจ้าภาพกฐินก็เจ้าภาพผ้าป่าก็หลายกองทำมาตลอด แต่ทำไมจึงเจอเหตุการณ์แบบนี้ ผิดหวังมาก คับแค้นใจถึงประกาศว่าเนี่ย ต่อไปก็จะเลิกทำบุญแล้ว คงจะคิดว่าจะเลิกเข้าวัดเนี่ย หลวงปู่ดูลท่านได้ยินท่านก็บอกนะท่านก็เปรยขึ้นมาว่าเนี่ย ไอ้ไฟมันก็ทำหน้าที่ของมันนะนะ แล้วท่านก็บอกว่าเนี่ย ความวิบัติความอันตรธานความพลัดพราก ความสูญเสียเนี่ยมันเป็นธรรมะประจำโลก ทีนี้คนที่ปฏิบัติธรรมหรือคนที่ใฝ่ธรรมเนี่ยพอเกิดเหตุการณ์เหล่านี้ขึ้น จะวางใจอย่างไรจึงจะไม่ทุกข์ อย่างนี้ต่างหากที่เป็นหน้าที่ของธรรมะ ไม่ใช่ว่าธรรมะจะทำให้ไม่แก่ไม่ตาย ไม่หิวไม่โดนไฟไหม้ ให้ท่านผู้น่าสนใจนะ หน้าที่หรือประโยชน์ธรรมะคือ ทำให้เราวางใจได้ถูกต้อง ว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์เหล่านี้ ทำอย่างไรวางใจอย่างไรจึงจะไม่ทุกข์ นี่หลายคนที่ทำความดีสร้างบุญสร้างกุศลเนี่ย ไอ้ที่ทำมาดีนะ น่าอนุโมทนาน่าสรรเสริญ แต่พอไปคาดหวังว่าเนี่ยจะต้องไม่ เกิดเหตุร้ายไม่สูญเสีย หรือจะไม่เจ็บไม่ป่วย แบบนี้มันเป็นการคาดหวังที่เกินความจริง เพราะธรรมชาติคนเราเนี่ยหรือ ธรรมดาคนเราเนี่ยมันก็ต้องนะ มีความสูญเสียมีความพลัดพรากเป็นธรรมดา มันไม่ใช่แค่ว่ามีหรือได้เท่านั้น แต่ว่าหมดกับเสียมันก็ เป็นของคู่กัน อย่างที่เราสวดเมื่อสักครู่เนี่ย เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้เราจะมี ความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้เราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งนั้น ทุกคนน่ะไม่ว่าใครเนี่ยย่อมสูญเสียพลัดพราก เพราะมันเป็นธรรมดาของโลกเป็นอนิจจัง นี่ถ้าเราทำดีสร้างบุญสร้างกุศลเราไปคาดหวัง เกินจริง เกินจริงก็คือ มันตรงข้ามความเป็นจริงเนี่ยว่าเนี่ย ขอ ทำแล้วหวังว่านี่จะมีแต่รวยมีแต่รวยมีแต่ได้มีแต่ได้ไม่มีเสีย หรือคาดหวัง หวังผลว่าเนี่ยจะต้องไม่เจ็บไม่ป่วย อันนี้มันเกินจริงนะเพราะว่าคนเราเนี่ยมันก็ต้อง นะ มีเจ็บมีป่วย ไม่ว่าได้เท่าไหร่ มันก็ย่อมมีเสีย มีกับหมดเป็นของคู่กันได้กับเสียเป็นของคู่กันเช่นเดียวกับพบกับพรากเจอกับจากเป็นของคู่กัน จะคาดหวังว่าเนี่ยบุญจะช่วยอำนวยให้ไม่เจอกับความพลาดพลาดสูญเสีย เลยเนี่ยไม่ได้ นี่ถ้าทำบุญแล้วเนี่ยนะ คาดหวังแต่พอดี หรือยิ่งกว่านั้นคือว่า เปิดใจรับความจริง เห็นความจริงเห็นสัจธรรมนะ ไม่ใช่เอาแต่ทำบุญแล้วก็ ไม่เรียนรู้สัจธรรมความจริงว่ามันเป็นอะไรอะไรก็ไม่เที่ยงเป็นอนิจจัง อันนี้เป็นกับดักของ คนที่ชอบทำบุญทำกุศลนะ เป็นกับดักที่หรือว่าเป็นหลุมที่ขุดให้กับตัวเอง ก็คือว่าทำบุญทำกุศลแล้วก็คาดหวังในสิ่งที่เกินจริง หรือว่าคาดหวังในสิ่งที่ ไม่สอดคล้องกับความจริง บางทีความคาดหวังนั้นก็ปิดกั้นไม่ให้ใจเปิดรับความจริงนะว่า อะไรนั้นก็ไม่เที่ยง ความแก่ความเจ็บความป่วยความสูญเสียพลัดพรากเป็นธรรมดานี่คือสัจธรรม ถ้าเปิดใจยอมรับความจริงนะถึงเวลาสูญเสียไปมันก็ไม่ทุกข์ และถ้าเกิดยอมรับความจริงหรือตระหนักถึงความจริงที่ว่าเนี่ยมันก็จะรู้ว่า ไม่ควรคาดหวังอะไรในลักษณะนั้น เพราะมันเป็นความคาดหวังที่สวนทางความจริง นี่พอ เจอความสูญเสียพลัดพรากเนี่ย บางคนไม่ทุกข์นะเพราะเขารู้ว่าความจริงหรือสัจธรรมมันเป็นเช่นนั้นเองแต่บางคน ก็ทุกข์มากนะเพราะว่า มันสวนทางกับความคาดหวัง แล้วพอทุกข์แล้วเนี่ยก็ตีโวยวายตีโพยตีพาย ถึงกับประกาศว่าจะไม่ทำบุญจะไม่ทำกุศลจะไม่เข้าวัดนี่ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ ที่จริงนอกจากการทำบุญทำกุศลที่เรา ผู้รู้จักที่เราควรจะคาดหวังให้มัน พอดีพอดีแล้วเนี่ยหรือตระหนักว่า ความคาดหวังมันก็อาจจะเป็นโทษได้นะ แม้แต่การปฏิบัติธรรมในการเจริญสติการทำสมาธิก็เหมือนกันนะ หลายคนทำด้วยความคาดหวังที่สูง แล้วพอมันไม่เป็นไปตามความคาดหวังนี้ก็ทุกข์มาก มีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นมะเร็งนะ ตอนที่ไม่เป็นมะเร็งนี่ก็เป็นคนที่ขยันปฏิบัติธรรมมาก ครั้นพอเป็นมะเร็งแล้วก็อาการก็แย่ลงไปจนถึงระยะท้ายมีความทุกข์ทรมานมาก มันไม่ใช่แค่ปวดกายอย่างเดียวนะ แต่มีความทรมานในจิตใจด้วย เพราะเธอรู้สึกว่าการปฏิบัติทั้งหมดเนี่ยมันล้มเหลว ที่ปฏิบัติมาทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้ช่วยทำให้ความทุกข์ทรมานมันลดลงเลย ปวดก็ยังปวดอยู่ ทำไมการเจริญสติการทำสมาธิไม่ช่วยทำให้ ความทุกข์มันลดลงเลย รู้สึกผิดหวังนะผิดหวังกับการปฏิบัติ แล้วก็ผิดหวังในตัวเองด้วยนะที่ ไม่สามารถจะปฏิบัติให้เกิดผลได้ ก็กลายเป็นว่าแทนที่จะป่วยกายอย่างเดียวนะปวดใจด้วย ปวดใจเพราะอะไรเพราะว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ ตรงกับความคาดหวัง คือเวลาเจ็บป่วยเนี่ยก็อยากจะให้ความเจ็บปวดทุกขเวทนามัน หายไป พออยากจะให้ทุกขเวทนาหายไปก็คาดหวังว่าการปฏิบัติมันจะช่วย ขจัด ปัดเป่าทุกขเวทนาหรือความเจ็บปวดได้ แต่ครั้นเนี่ยความเจ็บปวดไม่ลดลง ก็รู้สึกผิดหวัง ผิดหวังที่การปฏิบัติของตัวเองเนี่ยมันไม่ ช่วยตัวเองเลย แล้วก็ผิดหวังที่ตัวเอง ไม่สามารถปฏิบัติให้เกิดผลได้ อันนี้เรียกว่าทุกข์เพราะความคาดหวังนะ คาดหวังประการแรกคืออยากจะให้ความเจ็บปวดมัน หายไป และคาดหวังว่าการภาวนามันจะช่วย กำจัดความเจ็บปวดไปได้ พอมันไม่เกิดขึ้นทั้งสองอย่างที่ปรารถนาเนี่ยก็เลยเกิดความ คับแค้นใจเกิดความผิดหวัง ก็กลายเป็นว่านอกจากทุกข์กายแล้วก็ทุกข์ใจด้วย ที่จริงเนี่ยนะ ถ้าว่าเรา ภาวนาอย่างถูกต้องเนี่ยนะ เราจะวางใจได้ ในลักษณะที่ไม่ก่อให้เกิดทุกข์ อันนี้คนจำนวนไม่น้อยเนี่ยเวลาทำสมาธิภาวนาเนี่ย เขามุ่งที่จะ ดับหรือกำจัดความทุกข์ที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นทุกขเวทนาหรือจะเป็นความฟุ้งซ่านความหงุดหงิด แต่จริงแล้วเนี่ยภาวนาเนี่ยหรือการเจริญสติเนี่ย มันควรเป็นไปเพื่อเราได้เรียนรู้ที่จะอยู่กับทุกข์ได้ด้วยใจที่ไม่ทุกข์ นี่ถ้าเราภาวนาหรือปฏิบัติเนี่ยเพื่อที่จะดับความทุกข์ หรือเพื่อที่จะขจัดทุกขเวทนาเนี่ย พอทุกขเวทนามันไม่ดับมันไม่หายเนี่ยโอ้จะทรมานมากเลย เพราะว่ามันสวนทางกับความคาดหวัง แต่ถ้าเราภาวนาไม่โดยไม่ได้คาดหวังว่าทุกข์มันจะดับ แต่เรียนรู้ที่จะอยู่กับทุกข์ด้วยใจที่ไม่ทุกข์เนี่ย อันนี้ มันจะดีกว่า เพราะว่าเวลาทุกขเวทนาเกิดขึ้นเนี่ย ถ้าเรารู้จักอยู่กับมันได้ มันก็จะทุกข์แต่กายนะแต่ว่าใจไม่ทุกข์ ทำไมจะอยู่กับมันได้นะก็ เรียนรู้ที่จะยอมรับมัน แล้วก็เรียนรู้ที่จะ รู้ซื่อๆนะเมื่อเจอมัน ในการฝึกจิตให้ยอมรับ อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นกับใจเนี่ย มันเป็นสิ่งสำคัญนะ ส่วนใหญ่นักภาวนาเนี่ยไม่ได้ เวลาภาวนาเนี่ยไม่ได้คิดที่จะฝึกใจให้ยอมรับ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับกายและใจมุ่งแต่จะไปกำจัดสิ่งที่ไม่ถูกใจเช่นความคิดฟุ้งซ่าน หรือต่อไปก็ทุกขเวทนา แล้วพอภาวนาด้วยมีด้วยความคาดหวังแบบนี้แล้วเนี่ย พอสิ่งที่คาดหวังไม่เกิดขึ้นนี่มันจะทุกข์มากเลยไม่สามารถจะยอมรับได้ ความทุกข์ของผู้ป่วยคนนี้เกิดขึ้นจาก จากการที่ไม่สามารถยอมรับทุกขเวทนาได้ และสองไม่สามารถจะยอมรับตัวเองได้ว่า ไม่สามารถจะขจัดความเจ็บปวดออกไป และทั้งที่ปวดมากนะ เธอก็อยากปฏิเสธที่จะรับยาระงับปวด เพราะเห็นว่าก็ถือว่านักภาวนานี้ต้องไม่ ต้องไม่รับมอร์ฟีน ถ้ารับแล้วมันจะเหมือนว่าเป็นการเสียศักดิ์ศรีหรือเสียอะไร เสียเสียหน้าก็ได้ ก็เลยยิ่งเกิดความทุกข์ทรมานเข้าไปอีก ก็เรียกว่ามีความยึดมั่นถือมั่นนะ ว่าเนี่ยฉันเป็นนักภาวนาเนี่ยฉันต้องไม่รับยาระงับปวด ทั้งที่ตัวเองนี่ก็ ทุกข์ทรมานจาก ความเจ็บปวดมาก ในด้านหนึ่งก็ เป็นเพราะคาดหวังจากการภาวนาว่าต้อง ระงับความปวดได้ แต่พอความปวดมันไม่หาย ยิ่งผิดหวัง เราผิดหวังในตัวเอง ในเรื่องนี้หลวงปู่ขาวท่านพูดดีนะ ท่านบอกว่า อันทุกขเวทนาเนี่ยนะอย่าอยากหายนะ เพราะถ้าอยากหายเนี่ยมันจะเป็นตัวเพิ่มสมุทัย หรือผลิตซ้ำความทุกข์ให้มากขึ้น ถ้าอยากนะให้อยากเห็นความจริง ของทุกขเวทนาที่แสดง กับกายและใจ คือแทนที่จะปฏิเสธ ทุกขเวทนาหรือแทนที่จะมุ่งกำจัดมันเพราะความอยากหาย ก็มาเรียนรู้ จากทุกขเวทนานั้น ยอมรับมันแล้วก็ หาประโยชน์จากมัน ให้การภาวนาเนี่ยเพื่อจะดับระงับ นะ เช่นความคิดฟุ้งซ่านเนี่ย มันไม่ดีเท่ากับการภาวนาเพื่อจะยอมรับทุกอย่างที่เกิดขึ้น ด้วยการรู้ซื่อๆรู้โดยไม่ผลักไสไม่ไหลตาม ไม่ใช่เพราะมันไม่ใช่เพราะคาดหวังให้มันหายไปแต่เรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน แล้วดูมันเห็นมันไม่ก็ไปเป็นมัน ด้วยอาการรู้ซื่อๆอันนี้ใช้สตินะในการที่จะอยู่กับมัน หรือไม่ใช่ก็ใช้ปัญญาคือเห็นว่าเนี่ยมันเป็นเช่นนั้นเองเป็นเช่นนั้นเองเห็นว่าเป็นธรรมดา งั้นถ้าจะภาวนาภาวนาเพื่อเห็น ไม่เข้าไปเป็นจะดีกว่าภาวนาเพื่อที่จะ ยอมรับหรืออยู่กับมันด้วยอาการรู้ซื่อๆดีกว่าคาดหวังว่า ทำแล้วนี่ มันจะไม่ฟุ้งซ่านมันจะ ไม่มีทุกขเวทนา เพราะถ้าทำอย่างนั้นวางใจแบบนั้นมันจะเกิดความคาดหวัง และความคาดหวังนี่แหละนะที่มันย้อนกลับมาทำร้ายเรา แต่ถ้าเราเรียนรู้ที่จะเผชิญกับสิ่งต่างๆโดยไม่คาดหวังว่ามันจะต้องหายไป มันอยู่ก็อยู่ เราก็เรียนรู้ดูมันไป เห็นมันเป็นธรรมดา แบบนี้ยากนะ ไม่ใช่ง่ายแต่ว่า มันจะเป็นหลักประกันว่าการภาวนานี่มันจะไม่ก่อผล ในทางลบ เพราะว่าถ้าเรา ภาวนาผิดนี่มันก็สร้างทุกข์ให้กับเราได้มากเนี่ย เหมือนกับหญ้าคาเนี่ยหญ้าคาถ้าหากว่าจับไว้ไม่ดีมันก็บาดมือ การภาวนาถ้าทำไม่เป็น หรือวางใจผิด มันก็สร้างทุกข์ให้กับเรา มากขึ้น อันนี้เป็น สิ่งที่นักภาวนาต้อง